ล็อกเป้า ล็อกเป้า นั่นไงเห็นไหม มันล็อกเป้าแล้ว ยิง นี่ เรียบร้อย โอเคก็ขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม PNL Caster นะครับทุกคน ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่านะทุกคน เห็นอะไรหรือเปล่าทุกคน Update ใหม่ไงล่ะทุกคน นี่ Update ใหม่ของ War Tycoon นะทุกคน เป็นเครื่องบินลำใหม่นะทุกคน เป็นสนามบินนะครับ อย่างหลายๆอย่างเลยทุกคนที่ Update เข้ามานะครับ มี quest แล้วก็มีเหรียญใหม่นะครับทุกคน เหรียญตานะทุกคน เหมือนเหรียญตานะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันเหรียญอะไรนะ แต่เอาไว้ซื้อ skin ของปืนนะทุกคน skin สีปืน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบิน MiG-29 นะ MiG-29 นี่ยิง flare ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ Update สนามบินนะครับ มีอะไรกันบ้างนะ ก่อนที่ทุกคนจะมาซื้อสนามบินนี้นะทุกคน ทุกคนต้องมี Rebirth 7นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะทุกคน นี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ด้านล่างก็จะเป็นที่ผลิตนะทุกคน ผลิต นี่ด้านล่างมีที่ผลิต นี่เหมือนรถถังเลยทุกคน นี่ตัวเครื่องบิน ปีกเครื่องบินแล้วก็ใบพัดนะทุกคน เครื่องยนต์ อันนี้ก็จะเป็นปืนอันใหม่นะทุกคน ก็ Update ปืนมา2กระบอกด้วยนะทุกคน เป็น sniper 2กระบอกเลย อันนี้ก็จะเป็นปืนที่ซื้อได้นะครับ ไม่ต้องเติม แล้วก็อีกกระบอกหนึ่งนะครับทุกคน MWP นะทุกคน sniper เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็น sniper ที่ Update มาใหม่เหมือนกันนะ แต่ไม่สามารถซื้อได้นะทุกคน ก็ไม่สามารถเติมได้ด้วยเหมือนกันนะ มันต้อง spin นะทุกคน แต่มันไม่มีขึ้นนะทุกคน มันน่าจะมีให้ขึ้นนะ ถ้าหมดอันนี้ไปนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันหมดตอนไหนนะ ใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะทุกคน จะมาตอนไหน sniper เข้ามาให้เราสุ่ม ผมว่าน่าจะได้ยากอยู่เหมือนกันนะ ของอย่างอื่นผมยังไม่ได้เลย โอเคทุกคนมาดูเครื่องบินนะครับ ว่ามีเครื่องบินอะไรบ้างทุกคน นี่ทุกคนก็มีเครื่องบิน Update มานะครับ เข้ามา3ลำเลยนะทุกคน P51 นะครับ แล้วก็ MiG-29 นะครับ แล้วก็ F-14 นะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ 3ลำเลยนะครับทุกคน ลำแรกก็จะเป็นเครื่องบินใบพัดนะ อันนี้ลำนี้ก็จะเป็นเครื่องบินใบพัดนะทุกคน เครื่องบินของสงครามโลกครั้งที่2ของอเมริกาเลยทุกคน นี่เดี๋ยวผมขับให้ดู นี่วิธีการขับง่ายๆเลย ก็กด W นะครับ ในการเร่งเครื่องนะทุกคน ก็มันก็จะขึ้นให้ทุกคนให้ นี่เก็บล้อให้ด้วยนะ นี่นะครับ P51 นะทุกคน เครื่องบินก็จะขับยากนิดนึงนะ ใครที่ลองขับใหม่ๆนะทุกคน ปืนนะครับก็จะเป็นกระสุนระเบิดนะครับ กระสุนเจาะเกราะเอ้ย นี่ไงปีกพังระเบิดเลย <laughs> ขับยากนิดนึงโอเคใครที่ ไม่เป็นก็ฝึกๆนะครับทุกคนเดี๋ยวก็เก่งเองนะมันเพิ่งมาเองทุกคน โอเคเครื่องบินเราก็ดูหมดแล้วนะทุกคนเครื่องบิน นี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการเอาเครื่องบิน2ลำที่เหลือนะทุกคนเราก็ต้องมาปลดล็อกตรงนี้ด้วยนะครับต้องซื้อที่ปลดล็อก quest นะทุกคนพอเราซื้อมาแล้วนะครับเราก็กดตรงนี้กันเลยนะครับทุกคน MiG-29 กับ F-14 นะทุกคน2ลำนี้เลยเครื่องบินไอพ่นนะทุกคนเครื่องบินสมัยสงครามเย็นนะ โอเค ก็ลำแรกนะทุกคนเป็น MiG-29 นะวิธีการทำนะทุกคนง่ายๆเลยนะครับให้ขับ เครื่องบินรบนะครับไปยิงนะครับไปยิงคนนะครับยิงคนเปล่าๆเลยนะ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ นี่ P51 ให้เราขับขึ้นไปนะแล้วก็ยิงคน นะครับเมื่อกี้ผมเจอคน เฮ้ยปีกขาดเรียบร้อย <laughs> ระวังปีกขาดด้วยนะทุกคนชนนิดหน่อยมันก็พังแล้วเนี่ยขาดเลย มันก็จะขับยากนะครับในการไปยิงคนอื่นนิดหน่อยนะแต่ถ้าใครมีเพื่อนก็ ยิงเพื่อนนะครับทุกคนจะได้ง่ายกว่านะทุกคนไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยแบบเจอเพื่อนใหม่ก็ไปยิง ผัดกันทำอะไรเงี้ยทำ quest นะทุกคนไปบิดเพื่อนล่ะทุกคนนะ หรือจ้างเพื่อนก็ได้นะทุกคนผมว่ามันทำยากนะทุกคนทำกับเพื่อนง่ายที่สุดแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามายิงปืนกันทุกคน ทุกคนนี่วิธีการที่จะฟาร์มนะครับฟาร์มคิวสำหรับใครที่ อยากฟาร์มง่ายๆนะทุกคนให้ขับเครื่องบินไปบ้านเพื่อนนะแล้วก็ให้เพื่อนมายืนอยู่บนปืนด้านหน้านะทุกคนเห็นไหม ตรงใบพัดเลยนะทุกคนแล้วก็กดคลิกเลยนะ นี่ทุกคนแล้วก็ยิงโดนนะครับง่ายๆนะครับทุกคนก็ฟาร์มไปแบบนี้เรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมยิงซ้ำด้วยนะ ถ้าไม่ยิงซ้ำมันจะไม่ได้นะทุกคนต้องยิงให้ตายนะ นี่เราก็ได้แล้วนะทุกคน ราคาประมาณ 850,000 นะครับทุกคนแพงอยู่นะ โอเคนี่เรามาดูกันนะครับ MiG-29 นะครับทุกคน นี่ทุกคน MiG-29 เรา เสกกันเลยทุกคนนี่ เสกแล้วนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโคตรเท่เลย ผมไม่รู้ว่ามันสามารถแต่ง skin ได้หรือเปล่า มันน่าจะแต่งยังไม่ได้นะ แต่งได้ดูดิ มันแต่งไม่ได้นะทุกคนใส่ skin ไม่ได้แย่เลย โอเคไม่เป็นไร นี่ทุกคนรูปร่างประมาณนี้เลย มานั่งกันทุกคน นี่เครื่องบินไอพ่นทุกคน2ไอพ่นเลยของรัสเซีย เรามาขับกัน นี่แรงกว่าเครื่องบินใบพัดแน่นอน เดี๋ยวเรามาล็อกเป้ากัน ล็อกเป้าล็อกเป้า นั่นไงเห็นไหม มันล็อกเป้าแล้วยิง นี่ เรียบร้อย โดนไปหนึ่งนะครับ โอเค เรามาลองยิงปืนดู เป็นปืนนะครับ ปืนระเบิดเหมือนของ P 51 เลยแต่เจาะเกราะเยอะกว่านะทุกคน ก็ดีเลย โอเค แล้วก็กระบอกต่อไปนะครับ เป็น missile นะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงเครื่องบินหรือฮอนะครับ มันสามารถยิงได้แค่เครื่องบินกับฮอได้เท่านั้นนะ แต่มันสามารถล็อกเป้าได้แค่เครื่องบินกับฮอนะ แต่สามารถยิงแบบตรงๆได้นะ ยิงนี่ยิงปิ้ว ยิงออกไปตรงๆนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาลองยิงเครื่องบิน เฮ้ยยิงไอ้นี้ได้ปะ AC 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 โดนแน่ นี่เอ้ยเล็งได้ ยอด เรียบร้อยจำกัดเป้าหมาย อีโคตรเท่กำจัดเป้าหมาย แต่เลือดอืดอยู่นะทุกคน <laughs> เลือดมันอืดจัดอ่ะยิงไม่เข้าเลยเอ้ยเกือบแล้ว <laughs> โอ้โห เกือบตาย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนกับ MiG-29 นะครับทุกคน แล้วก็อันต่อไปนะทุกคน กดดังนี้เลยเหมือนเดิม อันต่อไปนะเป็น F-14 นะครับทุกคน อันนี้ง่ายๆมากนะทุกคน ก็คือยิงใช้อะไรก็ได้นะครับ ยิงเครื่องบินของศัตรูนะครับทุกคน จะใช้ RPG ยิงใส่ หรือจะใช้รถถังยิงใส่ หรือจะใช้ฮอยิงใส่ก็ได้นะทุกคน เข้าไปเลยแต่ผมยังไม่ครบนะทุกคน ผมขับโชว์ไม่ได้นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะ ผมว่าน่าจะเหมือนกันนะ F-14 นะครับ ของอเมริกานะทุกคน F-14 นะ นี่ F-14 จรวดนะครับ ล็อกเป้า missile นะครับทุกคน มันน่าจะยิงรถได้นะทุกคน ยิงได้ ยิงรถได้นะ ยิงได้ทุกอย่าง ล็อกเป้าประมาณนี้ แต่กระสุนนะครับ ใช้เป็น 20 มม. นะครับ ซึ่งของ MiG-29 แรงกว่านะทุกคน ประมาณนี้ แต่อันนี้มันจะล็อกรถได้นะทุกคน ล็อกรถล็อกได้ทุกอย่างนะ แล้วก็นั่งได้2คนนะ speed ก็เร็วกว่านะครับทุกคน โอเค ผมคงไม่สามารถซื้อได้นะทุกคน <laughs> เพราะฟาร์มยังไม่เสร็จนะ มันใช้เวลาอยู่ โอเค เครื่องบินก็จบไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะทุกคน นี่ เหรียญใหม่ เหรียญใหม่ทุกคน เหรียญใหม่นะครับ เอาไปทำอะไรได้บ้างนะทุกคน เหรียญใหม่นี้นะครับทุกคน สามารถนะครับ รับได้จากนี่ spin นะครับทุกคน spin นะ ถ้าเราหมุน spin โดนนะครับ เราก็จะได้เหรียญเมโดนะครับทุกคน ถ้าไม่ได้ก็จะไม่ได้นะทุกคน ก็วิธีการได้เหรียญนี้นะครับ เหรียญดารานะครับทุกคน ก็จะได้จากการสุ่มนะครับ แล้วก็ได้จากการ level up นะทุกคนนะ ก็มาดูที่ redeem นะทุกคน redeem ตรงนี้เลยนะ นี่ ก็จะได้เหรียญตานะครับ 10 เหรียญตา นี่ อัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เวล2เวล3เวล4ประมาณนี้นะทุกคน ผมยังไม่อัพเลยนะทุกคน เพราะว่าผมยังไม่ขึ้นเวล1เลยนะครับทุกคน ผมก็ฟาร์ม ไปยิง ผมก็ไปยิงคนมา shotgun ครับ ไปยิงคนมานะ10คนก็จะได้200นะทุกคน ก็อันที่2ก็ ยิง sniper นะครับ ใส่คน 30 kill นะ ก็จะได้ 888 XP นะทุกคน ถ้าเราทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะปลดล็อกนะครับได้เลเวล2นะครับทุกคน ใครที่อยากได้เหรียญตานะครับทุกคนก็มาฟาร์ม quest ได้นะครับในนี้นะทุกคน ของรายวันนะทุกคน มันจะ reset นะทุกคน ก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่ละอย่างนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น quest รายวัน อันนี้ก็จะเป็นการ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่จะได้ในแต่ละเลเวลนะทุกคน ก็ตันสุดที่51เลเวลนะโอ้ได้2ล้านเลย แล้วก็5เหรียญตา เอ้ย50ได้100เลยโอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เลเวลมันไม่อัพของเราอย่างเดียวนะ มันจะอัพอันนี้ด้วยนะทุกคน อัพของ clan เรานะทุกคน clan เรานะทุกคน ใครที่อยู่ใน clan นะ นี่ลูก clan หรือหัวหน้า clan ก็จะได้เหมือนกันนะ นี่ รางวัลของ clan นะทุกคน รางวัลของ clan ที่อัพแล้วก็ จะมีของละเลเวลนะครับ จะได้ของอะไรบ้างนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น personal นะครับทุกคน5บวก 5% นะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ใครรู้บอกหน่อยนะ มันเหมือนน้ำ ของเหรียญตาหรือเปล่า บวกน้ำหรือเปล่าทุกคน ใครรู้บอกหน่อยนะทุกคน หรือบวกเลเวลนะฮะ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่ามันคืออะไรนะทุกคน แต่มันจะ บวก5นะครับ 5% นะทุกคน ใครรู้นะครับ บอกผมมาหน่อยนะ ใต้คอมเมนต์นะ บอกพิมพ์มา เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้นะทุกคน แล้วก็จะได้เป็น รูปด้วยนะครับ เป็นเหมือน รูป clan นะ นี่ปลดล็อกนะครับทุกคน ที่ สามารถเปลี่ยนได้นะ คือต้องปลดล็อกก่อน นี่ก็จะเป็นรูปโล่นะครับ รูปหลายรูปเลยนะ เป็นโลโก้นะครับ โลโก้ clan นะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นหลังของรูป clan ตกแต่งสวยงามนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ถ้าปลดล็อก ทุกคนคงสงสัยนะครับทุกคนว่าไอเหรียญตานี้นะครับ เอาไว้ทำอะไรนะทุกคน ให้ทุกคนมาที่ custom ปืนนะทุกคน นี่แล้วก็กด E เข้าไปนะ custom ปืนนะครับ ให้เรามาที่ปืนนะครับ ปืนอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เลย ก็เหรียญตานะครับ เหรียญตานั้นนะครับ ทุกคน มันสามารถนะครับ เอามาซื้อ skin ปืนนะครับ ที่ ไม่สามารถซื้อด้วย เหรียญธรรมดานะครับ ไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้นะทุกคน หรือทำ quest นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ อันนี้ผมซื้อได้นะ ห้าเหรียญตา คือเหรียญตานะทุกคน ปืนสีม่วงทุกคน โอ้ยเท่อยู่นะทุกคน มันไม่รู้ว่ามันได้ทุกปืนไหม เดี๋ยวผมจะลอง ใส่ของปืนนี้ ใช้ปืนนี้ ปืนแรง นี่ สีนี้ เฮ้ย อันนี้2เองเหรอ 10เลย อุ้ย อันนี้2มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ผมจะซื้อนะทุกคน5เหรียญตานะทุกคน กดไปเลย นี่เราก็จะได้ skin นี้นะทุกคน นี่ สีม่วงเลยโคตรโคตรเกย์ <laughs> โอเค เอ้ย ประมาณนี้ได้อยู่ โอเค ผมไม่รู้ว่าได้ทุกปืนแล้วป่ะ เรามาลองดู ได้ทุกปืนไหม โอ้แย่เลยครับทุกคน มันไม่ได้ทุกปืนทุกคน ซื้อแยกนั่นเองนะ โอเค ทุกคนก็ Update ของ War Tycoon ประมาณนี้นะทุกคน คลิป อาจจะยาวหน่อยทุกคน แล้วก็อาจจะ มั่วๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันเยอะมากทุกคน ก็ดูทีละ ขั้นตอนนะทุกคน ขั้นตอนแรกผมก็มา ดู Update ของเครื่องบินนะ แล้วก็ขั้นตอนที่2ผมก็ อันนี้นะทุกคน เป็นวิธีการทำนะทุกคน วิธีการทำเครื่องบินนะ การทำ quest เครื่องบิน อันแรกนะครับ เป็น MiG-29 นะครับ วิธีทำก็คือเอาเครื่องบินไปยิงนะทุกคน บินนะครับ แล้วก็อันที่2 F-14 นะครับ คือไปยิงเครื่องบินนะครับ ลำไหนก็ได้นะทุกคน อะไรก็ได้ยิงนะครับ ทุกคน จะใช้ฮอยิงเครื่องบินนะครับ ต้องยิงเครื่องบินเท่านั้นนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันที่3เป็นอันสุดท้ายนะครับ เป็น quest แล้วก็ Update ของ อันนี้นะครับทุกคน quest ใหม่นะครับ เลเวลใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ สำหรับใครที่ดูจนจบนะครับ ผมก็ขอบคุณด้วยนะครับทุกคน สำหรับใครที่สมัครสมาชิกนะครับ ทุกคนก็ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บาย